ว้า
ว้า
ว
วไล
กลับมาช่วงนี้นะคะกับช่วงชอบกับเธอโอ้โหในช่วงนี้นะคะ
ทอกระเทอ
เราจะไปรู้จักเธอคนนี้แบบให้ชัดๆกว่านี้อีกนิดนึง
จริงๆแล้วอย่าเรียกว่าชัดเลยครับเขาเรียกว่าเจาะลึกมากกว่าแบบเอางี้เราไม่เสียเวลา บ็วยหวานครับ
ค่ะ
ผู้ชายสักหนึ่งคนที่บ็วยหวานมองแล้วรู้สึกแบบ <clears throat> ทนไม่ได้อะคือเราอยากกินเขาอะ
อืม
ขาว
เหมือนอย่างในรูปเลย
จางกึนซอก
ใช่แล้ว
ต้องโคเรียนหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ข้างๆนี้ก็ผ่าน
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
วันนี้ผมมีเวลาจากถ่ายเสร็จ
ไม่ไว้หน้าพิธีกรหญิงเลย
หลังจากถ่ายรายการเสร็จเนี่ยนะครับผมมีเวลาว่างก่อนไปถ่ายรายการเนี่ยก็โอเคนะฮะก็คือแบบว่ารูปร่างหน้าตานี่คือต้องดูดีหน่อย ชอบผู้ชายเซอร์ไหมไม่
เซอร์หรือซกมกคะ
เซอร์ครับเป็นแบบผู้ชายเซอร์แต่งตัวแนวแนวนิดๆอะไรเงี้ย
ไม่ดีกว่าค่ะ
ไม่นะไม่เอา
ชอบแบบเนียบๆใช่ไหม
ถูกต้องชอบแต่งตัวชอบผู้ชายที่แต่งตัวเหมือนเกย์แต่ไม่ใช่เกย์นะ
แล้วแบบนี้โอเคไหม แล้ว ต่อมาในห้องนี้เนี่ยมีเรื่องแสบๆอะไรเกิดขึ้นบ้างที่อาจจะเป็นปาร์ตี้หรือว่าอะไรเงี้ยมีไหม
อืม
อ๋อพื้นที่ไม่พอถ้าปาร์ตี้นะคะ
สองคนนี้ เคยมีไหมแบบ
อืม แปลกๆเหรอ
ซัดกันให้เละก่อนแบบเหมือนนึกว่าดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรเงี้ยให้เพิ่ม feeling แล้วก็แบบโอ้โหเละกันในห้องแบบสงครามเกิดขึ้นมีบ้างไหม
อืมรถไฟชนกันค่ะ
จริงป่ะ
ทำไงอ่ะ
คือแบบว่าเราอยู่ห้องกับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมาเคาะห้องเงี้ยเหรอ
ถูก
แล้วทำไงอะ
แล้วเป็นไงบ้าง
วิ่งไปปิดปากหมาก่อน เพราะเดี๋ยวมันเห่า
คือยังไงพี่ประมาณ
ถ้ามีคนมาเคาะประตูเดี๋ยวมันจะเห่าแล้วเราไม่อยากให้คนข้างนอกรู้ว่าเราอยู่ข้างใน
อ๋อเหรอ
กับกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเราต้องปิดปากหมาก่อนเลยหมาจะได้ไม่เห่า
จริงว่า ผมว่าห้องนี้เริ่มอันตราย
จริง
นะฮะมันน่าจะมีแบบอะไร something like that อยู่เนี่ยนะฮะตัวของบ็วยหวานเองเนี่ยเป็นพริตตี้ MC เป็นพิธีกรที่จริงแล้วเราอยากเห็นภาพบ็วยหวานเนี่ย ในการ present something like that
Yeah
และ something like that นั้นคือเป็นผมเอง
อ่า
สมมติผมเป็นแบบ
ไปไหว
ผม
<laughs> ดิฉันชอบค่ะการ present
เป็นหนึ่งสิ่ง เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมา และเป็นผู้ชายแล้วแบบอยู่ในท่านี้ แล้วคุณเนี่ยฮะต้องมา present ผม จัดเลยครับบ๊ายบายครับจัดเลยฮะ
เอาละค่ะนี่ก็คือ sex toy ของบ็วยหวานนะคะเป็นของเล่นชนิดหนึ่งของบ็วยหวานที่ เราสามารถนำหรือว่าเพื่อนๆอยากจะยืมไปเล่นได้นะเพราะว่า
โอ้
เขาเนี่ยนะคะสั่งให้ทำอะไรก็ได้อย่างเช่น
ค่ะ
สั่งให้ทำท่า
อุ้ย
กดลองค่ะเห็นไหมคะ
โอ้ย
แล้วก็ไม่เปลืองพลังงานไฟฟ้าเพราะว่าเราใช้ถ่านค่ะไปที่ไหนที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถเปลี่ยนถ่านได้อย่างเดียว
เนี่ยนะฮะคือ
เซ็กซี่ไหมคะ
เป็นการ present นะครับ ก็เราก็ได้เห็นแล้วฮะกับการ present ของบ็วยหวานไป
จ้า
ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับหลังจาก present แล้วผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะใช้ครับ
ก็เนี่ยค่ะ ปิดเทปแล้วก็
ก็โอเคฮะผมก็โอเคแต่สิ่งที่เราอยากจะได้เห็นบ็วยหวานเชิญนั่งครับ
จัดการได้เลย
บ็วยหวานเชิญนั่งครับสิ่งที่เราอยากจะได้เห็นกับบ็วยหวานเนี่ยนะครับวันนี้เรามาที่นี่ในห้องของสาวสวยร่างสวย
ค่ะ อือหือ
รูปงามแบบนี้ความเซ็กซี่สุดบรรยายฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ บ็วยหวานคิดว่าชุดไหนที่บ็วยหวานใส่ออกไปเที่ยวนะอันนี้ใส่ออกไปเที่ยวก่อนแล้วทำให้ผู้ชาย ที่เจอบ็วยหวานนั้น รู้สึกต้องมนและโดนสะกดด้วยชุดของบ็วยหวานไหลครับบ็วยหวานไหลครับไหลครับไหลครับบ็วยหวานไม่ไหลโดนไม่เต็มครับเอาให้เต็ม บ็วยหวานมีไหมฮะมีไหมมีไหมชุดที่แบบสะท้านเลยเห็นผู้ชายเห็นแล้วสะท้านอะ
มีค่ะ แต่ถ้าออกจะออกได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ลองดู
จีสตริง
ลองไอ้ยา มีตีตูดตัวเองด้วยลองดูจัดเลยฮะจัดเลยฮะอยากเห็นแล้วอะไม่ไหวแล้วยัง
โอ้ เมื่อกี้เขาแอบโอ้
ไอ้ มีกางเกงโยนมาก่อนด้วย มีเสื้อด้วย
หนักจริงๆพี่แมนหนักจริงๆ
คือมันมี C2 มันถนัดมากเลยคุณผู้ชมครับนี่คือชุดที่ผม confirm ครับผู้ชาย10 คน ถ้าบ็วยหวานเดินผ่านชุดนี้
มอง20 คนเลย
200% ล้านเปอร์เซ็นต์ไงก็ต้องมองครับเคยใส่ชุดนี้ไปข้างนอกไหม
อ๋อเคยใช้ไปออกงานค่ะ
เป็นไงบ้าง
สุดยอดเลยบลัก ก็ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่ใช้ทำงานมาก่อน
ค่ะ
บารักกักจริงๆครับ
ค่ะ
เอาละครับแน่นอนฮะเราจะรวบรวมทุกอย่างครับเหมือนเคยซึ่งในรายการหอหรรษาครับสาวสวยทำให้เราแบบนี้แล้วเรามีกองทุนหอหรรษาพาไปคอนโดเนี่ยนะครับผมนะฮะ
อือหือ
อยู่ในนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะรวบรวมทีเดียวให้ทีเดียวเลยยาวเพราะว่าปกติแล้วจะมี
ค่ะ อืม
step ให้แต่ว่าครั้งนี้แตกต่างไป
ใช่แต่ หนักไง
เพราะเป็นธีมของ Pretty Episode ครับสิ่งที่ผมอยากจะขอร้องบ็วยหวานอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าบ็วยหวานเนี่ยนะครับทำให้รายการหอหรรษาอยู่แล้วนะฮะนี่คือชุดเซ็กซี่
โอ้ ค่ะ
อืม ค่ะ
ที่เราได้เห็นกันพูดไม่ค่อยถูกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้แค่เด็กๆค่ะ baby step
มี
ค่ะ
ชุดที่ ไม่มีเสื้อผ้าอยู่นอกเหลือแค่
จัดไป
สองชิ้นข้างในไหมครับ
ค่ะ เอาหนักนะคะ
อะไรนะฮะ
เอาหนักแค่ไหน
เอาแค่หัวใจเต้นไม่เป็นปกติก็โอเคครับ
แค่นี้ปกติเหรอ
อันนี้ก็เต้นไม่เป็นปกติแล้วครับ
แค่นี้ก็
คือ
เหมือนจะไม่เต้นแล้วอะ
ถ้าเสียงสั่นนะเสียงสั่นยอมรับว่าเสียงสั่นเลยคือไม่คิดว่าจะเซ็กซี่ขนาดนี้เดี๋ยวหลังจากเซตต่อไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ
ค่ะ หืม อ่าฮะ
ทำไมต้องก้มมาขนาด
เราจะมอบกองทุน หอหรรษาพาไปคอนโดพริตตี้มอบให้กับบ็วยหวานเลยฉะนั้น
อ่าฮะ เป็นก้อนเลยใช่ไหม
เราจะรอคอยบ็วยหวานนะครับว่าเซตต่อไปจะเป็นยังไง
เออ
ผมยังไม่รู้นะครับว่าเซตต่อไปเป็นยังไงอันนี้ผมบอกให้บ็วยหวานลองจัดให้หน่อยกับรายการหอหรรษาเดี๋ยวมาดูครับว่าหลังจากนี้เป็นไงครับบ็วยหวานครับบ็วยหวานครับยังไงฮะบ็วยหวานครับพร้อมไหมฮะพร้อมไหม งั้นมาครับบ็วยหวานครับมาเลยครับบ็วยหวานครับผม
นี่เหรอ
สีสวยนะครับบ็วยหวานครับแต่ว่าเดี๋ยวบ็วยหวานครับเดี๋ยว
กลัวไม่ชัดนะคะ
กลัวไม่ชัดจะไปฮะ
ทางอีกทาง
โอ้โหพอแล้วฮะแต่คือประเด็นว่า ตลอดรายการที่ผ่านมาในวันนี้เราคาดหวังเหลือเกินครับว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นในจุดสุดท้ายของบ็วยหวานนี้นะครับ มันน่าจะ
น่าจะหนักกว่านี้นะ
มีกิมมิกกว่านี้หรือเปล่าบ็วยหวาน
นี่คือมันเป็นแค่แพคเกจจิ้งชั้นแรกนะคะอยากเห็นเนื้อข้างในกระป๋องก็ต้องเปิดเองค่ะ
คือ ไอ้ยะ เปิดเองคอยดูไหมฮะคุณผู้ชมครับแต่ผมมีหนึ่งสิ่งที่ผมสามารถทำได้โดยที่ผมต้องอะไรเพราะผมมีพลังจิตครับคุณผู้ชมครับดูดีๆครับ
อ้าว
ไอ้ยา พลังจิตผมจะหมดแล้วมาอีกครับพลังจิตจงมามาอีกมาอีก ไอ้มันออกไปครับผมนำเพื่อคุณผู้ชมครับผมสามารถทำได้ ไอ้ยา
โอ้
อยากจะบอกว่า มาเต็มมาไอ้ยา
พอใจนะคะ
เต็มที่ครับบ็วยหวานอยากทำทำเลยเออทำเลย ที่ถึงทีแมนที่ทำบ้างแล้วบ็วยหวานจะรู้สึกครับผมเอาละฮะฝากนะครับ แน่นอนครับตามธรรมเนียมของหอสาครับเราจะมีกองทุนเนี่ยนะครับที่จะมอบให้กับน้องบ็วยหวานครับผมนะฮะ 2,500 บาททั้งหมดที่รวมมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับกองทุนของเราในวันนี้กองทุนหอสาพาไปห้องพิตตี้อ่ะเราว่าไปเลยกันครับเพื่อช่วยกันค่าไฟขอบคุณมากครับบ็วยหวานครับ
どうもありがとう。
และนี่คือหนึ่งคนครับที่วันนี้เรามากับพริตตี้ episode ในหอหรรษานั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนเซ็กซี่เอ็กเซ็กแตกมาก ต้องยอมรับจริงๆกับสาวคนนี้ ขอบคุณมากจริงครับบ็วยหวาน ขอบคุณครับบ็วยหวานครับก็
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเราคงเจอกันใหม่
ค่ะ
แน่นอนบ็วยหวานเราเจอกันใหม่แน่นอนแต่วันนี้ก็คุณผู้ชมเดี๋ยวเก็บเตียงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมฝากอยู่เป็นเพื่อนบ็วยหวานเก็บเตียงด้วยกันครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วกันแต่ครั้งหน้า Pretty Episode เราจะไปที่ไหนคุณต้องติดตามเพราะว่าครั้งนี้
ค่ะ
เซ็กซี่มากกับหอหรรษา ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
เป็นรายการที่แปลกมาก กล้าทำมาก <laughs> ทำร้ายจิตใจหนูมากเลย ค้นทุกซอกทุกหลืบเลยว่างั้นนะคะ แต่ว่าก็สนุกค่ะแปลกดีฮาดี เพราะว่าทีมงานน่ารักมาก น้องใหม่น่ารักสดใสค่ะหน้า เล็กมากอะสวย พิธีกรชายเหรอคะ อย่างที่เห็นค่ะ แรงมาก แต่ก็ <laughs> คือทุกคนเก่งมากค่ะ ชอบค่ะ